สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการแปลงเลขฐานสิบไปเป็นฐาน สิบหก นะครับ และโจทย์ในวันนี้ก็คือ หนึ่ง สอง สี่ หนึ่ง ฐานสิบแปลงไปเป็นแปลงไปเป็นฐาน สิบหก นะครับ แต่เราไม่สามารถแปลงฐานสิบให้กลายเป็นฐาน สิบหก ได้โดยตรง เพราะฉะนั้นเราต้องเอาฐานสิบมาแปลงเป็นฐานสองก่อนครับ วิธีทำก็คือผมจะใช้วิธีการ binary digit โดยชุดตัวเลขพวกนี้ได้มาจากค่าสูงสุดที่สามารถลบได้ของ หนึ่ง สอง สี่ หนึ่ง ครับ และวิธีทำก็คือนำ หนึ่ง สอง สี่ หนึ่ง มาลบกับ สอง ศูนย์ สอง สี่ ลบได้ใส่หนึ่ง ลบไม่ได้ใส่ศูนย์นะครับ แต่อันนี้สามารถลบได้ เหลือ สองร้อยสิบเจ็ด ก็ใส่หนึ่ง ห้า หนึ่ง สอง กับ สอง หก ลบไม่ได้ใส่ศูนย์ แต่ หนึ่ง สอง แปด ลบได้ใส่หนึ่ง ก็จะเหลือ แปดสิบเก้า แปดสิบเก้า ลบหกสิบสี่ ใส่หนึ่ง ลบได้ก็จะเหลือ ยี่สิบห้า ยี่สิบห้า ลบสามสิบสอง ลบไม่ได้ใส่ศูนย์ ยี่สิบห้า ลบสิบหก ลบได้ใส่หนึ่ง เหลือเก้า เก้า ลบแปด ได้ใส่หนึ่ง เหลือหนึ่ง แล้วก็มาใส่หนึ่งเลยครับ สี่กับสอง ใส่เป็นศูนย์ แล้วเราก็จะได้เลขฐานสิบกลายเป็นฐานสองแล้วครับ ดังนั้น หนึ่ง สอง สี่ หนึ่ง ฐานสิบ ก็จะเท่ากับ หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง ฐานสองครับ ต่อไปแปลงจากฐานสองให้กลายเป็นฐาน สิบหก นะครับ โดยการแยก สี่ บิตเป็นหนึ่งกลุ่มนะครับ ตามนี้เลย หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง ก็คือ ก็ ก็เป็นกลุ่มที่หนึ่ง เป็น หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง ต่อไปคือ หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง ก็คือ หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง เป็นกลุ่มที่สอง ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง ตรงนี้เป็นสาม ให้เราใส่ศูนย์ลงไปข้างหน้าครับ ก็จะกลายเป็นสี่ จะได้ครบสี่ แล้วก็ แล้วก็แปลงเลยครับ จากฐานสองตรงนี้ ให้กลายเป็นฐาน เอ้ย ให้กลายเป็นฐาน สิบหก โดยการอาจจะใช้ตารางเปรียบเทียบ หนึ่งถึง สิบห้า ของฐาน สิบหก นะครับ ให้เราจะได้เป็นสี่ แล้วก็ หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง เป็น D หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง เป็นเก้านะครับ เพราะว่าบิตแรกจะเป็นหนึ่ง บิตที่สองเป็นสอง บิตสามเป็นสี่ บิตที่สี่เป็นแปด อันนี้มี มีเลขหนึ่งที่บิตสามเลขเดียวก็เท่ากับสี่ครับ ส่วน D ก็คือ สิบสาม บิตหนึ่งเป็นหนึ่ง บิตสองเป็นสอง บิตสามเป็นสี่ บิตสี่เป็นแปด ลบสอง เอ้ย เอาครับ แปดบวกสี่แล้วก็สิบสองบวกหนึ่งก็สิบสามครับ สิบสามก็คือ D ของเลขฐาน สิบหก นะครับ ส่วนต่อไปก็คือเก้าครับ เก้าคือหนึ่งกับแปดครับ บวกกันได้เก้าครับ ดังนั้น หนึ่ง สอง สี่ หนึ่ง ฐานสิบเท่ากับ สี่ ดี เก้า ฐาน สิบหก ครับ และผมก็ขอจบการนำเสนอตอนนี้ครับ ขอบคุณครับ